ธรรมะเพื่อเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ จักรวรรติวัตร คุณพ่อพระราชฤาษีได้สอนลูกชาย พระราชา เกี่ยวกับหลักการปกครองที่ดีที่สุด เพื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ กษัตริย์ผู้ทรงอานุภาพและคุณธรรม ว่ามีดังนี้ 1. ยึดมั่นในธรรมะเป็นหลัก ลูกเอ๋ย เจ้าต้องยึดมั่นในธรรมะเป็นที่ตั้ง ให้ความเคารพ สักการะ และถือว่าธรรมะคือสิ่งสูงสุดในการปกครอง 2. ดูแลคุ้มครอง และปกป้องทุกชีวิตอย่างเป็นธรรม เจ้าต้องจัดระบบการดูแล คุ้มครอง และปกป้องทุกคน และทุกสิ่งอย่างยุติธรรม ไม่ลำเอียง ให้ทั่วถึงในทุกกลุ่ม ประชาชน ทั่วไป ทั้งในเมืองและชนบท ข้าราชการ และคนที่ทำงานในวัง ทหารและกลุ่มกษัตริย์ที่มาสวามิภักดิ์ นักบวช สมณะ และพราหมณ์ แม้กระทั่งสัตว์ทั้งหลาย 3. ขจัดความไม่ถูกต้องและช่วยเหลือผู้ยากไร้ ลูกเอ๋ย ห้ามให้เกิดความไม่ยุติธรรม อธรรม ในอาณาจักรของเจ้าเป็นอันขาด ถ้ามีใครในอาณาจักรขาดแคลนทรัพย์สิน ไม่มีอะไรจะกิน จะใช้ เจ้าต้องจัดหาทรัพย์สินไปช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วย 4. ศึกษาธรรมะจากผู้รู้ ลูกเอ๋ย เจ้าควรหาโอกาสไปสนทนาอย่างสม่ำเสมอ กับสมณพราหมณ์ นักบวชผู้สงบ ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรม ฝึกตนให้สงบ และมีความอดทน สิ่งที่ต้องถาม ท่านครับ อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วดี กุศล อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วไม่ดี อกุศล อะไรที่ควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ อะไรที่ทำแล้วนำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อนในระยะยาว และอะไรที่ทำแล้วนำมาซึ่งความสุขและความดีงามในระยะยาว สิ่งที่ต้องทำ เมื่อได้ฟังคำสอนแล้ว สิ่งไหนที่รู้เป็นอกุศล ไม่ดี ให้รีบละทิ้งไปเสีย ส่วนสิ่งไหนที่เป็นกุศล ดีงาม ก็ให้ยึดถือปฏิบัติตามนั้น ลูกเอ๋ย นี่แหละคือข้อปฏิบัติอันประเสริฐของพระเจ้าจักรพรรดิที่เจ้าควรยึดถือ